โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนมิถุนายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ชีวิตบรามินของลูกเดี๋ยวนี้นั้นสูงยิ่งกว่าชีวิตเทพ เพราะในเวลานี้นั้น ลูกนั้นได้รู้จักสามกาลเวลาแล้วก็ยังสามโลก ลูกนั้นเป็นลูกของพระเจ้า คำถามของเมอรีในวันนี้ การไต่ที่สูงชันอะไรที่ลูกๆกำลังไต่ขึ้น คำตอบการเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพนั้นเป็นการไต่ที่สูงชัน และเดี๋ยวนี้ลูกกำลังไต่เช่นนั้น ได้กล่าวว่าถ้าลูกไต่ขึ้น ลูกก็สามารถลิ้มรสน้ำทิพย์แห่งความรักได้ เมื่อลูกไต่ขึ้นลูกก็สามารถลิ้มรสน้ำทิพย์แห่งความรัก นี่คือการไต่ที่สูงชันมากๆ แต่มันเป็นความมหัศจรรย์ก็คือเมื่อลูกไต่ขึ้น มันได้ภายในวินาทีในขณะที่มันใช้เวลาในการที่จะไต่ลง ในทางโลกโลกแล้ว ถ้ามีการไต่ขึ้นที่สูงชัน ลูกก็ไม่สามารถที่จะไต่ได้ง่ายๆ มันจะใช้ความพยายามและเวลาอย่างมากมาย แต่ในการลงมามันง่ายดายแต่ที่นี่นั้นบาบา ในละครนี้นั้น ใน การลงมาลูกใช้ 5,000 ปี แต่ในการไต่ขึ้นในการไต่ที่สูงชันเราใช้เวลาเพียงวินาทีมันเป็นความมหัศจรรย์ คำถามที่สองของเมอรี จะมีการร้องแห่งชัยชนะเมื่อไหบาปแตก แล้วสัญลักษณ์นี้นั้นในหนทางของการกราบไหว้บูชาอย่างไร คำตอบสีดาถูกแสดงเห็นออกมาจากไหนั่นก็คือเมื่อไหบาปนั้นเริ่มเต็มและก็แตกสีดาและลาเด้ก็จะ ถือกำเนิด สีดากับลาเด้เกิดเมื่อไหนั้นแตก นี่เป็นหนทางของการกราบไหว้บูชาสาระของคุณธรรมในวันนี้ ลูกนั้นจะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อันไม่มีขีดจำกัดและก็สอนคนอื่น เพื่อที่ลูกๆนั้นจะถูกให้อุปกรณ์ ลูกก็จะต้องกลับมาเป็นนางฟ้าที่บริสุทธิ์ จุดที่สอง สติปัญญาของภูมิปัญญานั้นคือของพ่อผู้เดียว เพราะฉะนั้นให้ทำตามสีหมัดของท่านแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญา ให้คงความซาบซึ้งว่าชีวิตบรามินนี้ล้ำค่า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดโดยการซึมซับกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์พร้อมกับสีสันและรูปแบบของมัน ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดโดยการซึมซับกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์พร้อมกับสีสันและรูปแบบ โดยการมาเป็นบรามินลูกนั้น ได้ พัฒนาสีสันทั้งหลายและรูปแบบของลูก ได้มีการเปลี่ยนแปลง สีสันและรูปแบบ ได้เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามกลิ่นหอมของลูกต่างลำดับกันเพื่อที่จะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดพร้อมกับสีสันและรูปแบบแล้วลูกยังจำเป็นจะต้องมีกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การถือพรหมจรรย์ แต่มันหมายถึงการอยู่อย่างละวางจากร่างกาย ไม่ได้ให้หัวใจของลูกนั้นติดยึดอยู่กับสิ่งใดนอกจากพ่อ การอยู่อย่างถือพรหมจรรย์ในเรื่องของร่างกายพรหมจรรย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ของลูกและพรหมจรรย์ในเรื่องของสันสกาของลูก ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณที่พร้อมด้วยกลิ่นหอมเช่นนั้นเท่านั้นจะมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูดได้คติพจน์ในวันนี้ให้นึกถึงสัจจะที่แท้จริงแล้วมันก็จะง่ายดายสำหรับลูกๆที่จะมีประสบการณ์ของความสุขเหนือสัมผัส การนึกถึงหรือจำสัจจะที่แท้จริงและมันก็จะง่ายดายสำหรับลูกๆที่จะมีประสบการณ์ของความสุขเหนือสัมผัสได้อัจฉะโอมชานติ